คนสองเล สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง YouTube คนสองเลนะครับผม <laughs> นี่ครับประตูน้ำวัดพลอยนะ วันนี้มาประตูน้ำวัดพลอย เมื่อคืนปลาน็อกนะฮะ มีพวกปลากระพงปลาอะไรพวกเนี้ย แต่ผมมาช้านะครับเนี่ย ผมมาแล้วก็เหลือแต่ลูกปลาเนี่ย <laughs> เมื่อช่วงนี้กลางคืนผมติดงานนะ ผมมาไม่ได้ ก็ต้องมาเช้าๆ ก็ มาตามดูครับมาตามดูเผื่อมันจะมีหลงเหลือให้ยิงบ้างนะ เนี่ย ดูบรรยากาศวัดพลอยนะ ไม่ใช่วัดพลอยดิประตูน้ำวัดพลอย <laughs> เนี่ย นี่ครับยังมีตัวเล็กๆเนี่ยแถว สะพานเนี่ยแถวขอบสะพานเนี่ยตัวเล็กๆยังลอยอยู่บานเลยร่องรอย ของปลาน็อกเมื่อคืน เดี๋ยวจะเดินดูนะฮะเดินดูแต่แถวโซนริมๆเนี่ยนะฮะ เผื่อมันจะมีตัวให้เรายิงบ้างนะครับ ลูกดอกเด้งกลับนะ คดเลยดอกเดียว <laughs> ทีเดียว โอ้โหยิงไม่ได้เลยเป็นปูน ลูกดอกเด้งกลับเลย นี่ งอเลย เป็นปูนปรากฏตัวใหญ่เมื่อกี้ โอ้โหเสียดาย โอ้โหเสียดายเลย ปรากฏตัวใหญ่เลยว่าอยู่ใต้น้ำมันเป็นหินยิงยากนะเนี่ย โอ้โหไม่ได้เลยนะฮะ <laughs> โอ้โหเต็งเลย เยอะอยู่นะตัวใหญ่เมื่อกี้ลงไปแล้ว เนี่ยยังมีรอยร่องรอยการน็อกอยู่นะแต่ปลาเนื้อดีมันคงไม่ค่อยมีแล้ว มีปลาอะไรอ๋อปลาแปบนึกว่าปลาแดงโถ่เฮ้ยยาวๆ ตะเพียนใหญ่หายไปไหนวะ ยังพอมีตัวอยู่ไหมครับ เหรอมีตะเพียนก็เก็บมีตะเพียนก็เก็บตะเพียนมาช้า <laughs> ปลาอะไรวะตัวแดงๆกัน เนี่ยมีปลาตัวแดงๆไม่รู้ปลาอะไร <laughs> ปลาอะไรไม่รู้เห็นเงาดำๆลองยิงดูก่อน กระบอกเป็นอะไรวะเนี่ย โดนพวกวะ โอ้โหปากกาเล็ก ปากกา เนี่ยมีพวก ครับ มีตะเพียนแปะลิงนะแต่ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่แล้วหมายที่นี่คืออันตรายมากนะ <laughs> มี ทั้งหินทั้งตะแกรงทั้ง <laughs> เยอะแยะไปหมด คือลูกดอกไม่ทู่ ก็ติด เนี่ยมี ตะเพียนเล็กๆแปะลิงอยู่ตลอดแนวเลยครับ ไม่อยากเสี่ยง เนี่ยครับตรงเนี้ยมันมีปลามาออยู่นะแต่ว่า มันยิงยาก เนี่ยปลาอยู่ตรงเนี้ยฝูงหนึ่ง แต่มันยิงยากนะ น่าจะเป็นพวกปลาตะเพียนนะ กล้องอาจจะมองไม่เห็นนะ นั่นอยู่หน้าอ่าวตรงนี้ครับ นี่อยู่หน้าช่องเนี่ย เป็นเหมือนช่องบันได นี่ โอ้ตัวมันเริ่มเลย อุ้ย ดุด้วย นี่วิธีจับปู ตัวเริ่มเลยฮะ นี่ครับผลงานของเราวันนี้นะฮะ ประตูน้ำวัดพลอยนะครับนี่ครับ กล้ามเบลเลอร์เลย <laughs> ไป ไปไป ผมไม่ได้ยิงมันนะครับ <laughs> เอามาเล่นนะ นี่ดูนะเด็กซนไปเที่ยวเดินแทงปลา <laughs> เด็กซนไปเดินแทงปลา <laughs> ปลาไม่ได้ครับแต่ว่าฉมวกบินหมดแล้วหินทั้งนั้นมาโถเอ้ย ไปเจ้ไป <laughs> ย้ายที่ดีกว่ายิงยากโอ้ตะแคงทั้งนั้น ปลาอะไรไม่รู้เป็นเงาเงา เงาขาวๆลองยิงดูก่อน ลองยิงขึ้นมาดูมันมาเป็นเงาเป็นฝูงๆอะครับมาเป็นเงาเงาไม่รู้ปลาอะไร ลองยิงมาดูก่อนสักตัว ว่ามันคือปลาอะไร มองไม่ค่อยเห็น อะ อะไรวะเนี่ยตะโกกระมังกระมัง ปลากระมังนะ <laughs> เห็นมันมาเป็นเงาเงา จีเลย ปลาอะไรวะเนี่ย ก็มังอีกแล้วเหรอก็มังหรืออะไรวะเนี่ย โอ้ตัวนี้ตะเพียนเปล่าวะ อ๋อกำมังอีกแล้วเฮ้ย กำมังอีกแล้ว แต่ไซส์ดีอยู่นะครับ ฉีกเลยนะ มีสวายขึ้นอยู่ฝั่งโน้นนะเมื่อกี้ แต่มันยิงยากนะเราอยู่แนวระนาบ เอาไงดี ย้ายที่ดีกว่านะ ย้ายหมายดีกว่าดูแล้วมันไม่น่าจะมี พวกปลานิลปลานั่นๆนะ เหมือนมันทำท่าจะลอยแต่มันไม่ลอย ย้ายหมายดีกว่า
วันอาทิตย์ที่ 11 พฤศจิกายน 2567 2 ระยะเวลารับสมัครเลือกตั้ง
อ้าว ดิ้นแล้วเหรอ หายไปเลย โอ้วิ่งจังเลยวะ ตัวแค่ไหนวะเนี่ยทำไมมันดิ้นจังวะ มองตัวไม่ชัดนะเมื่อกี้ไม่รู้ตัวแค่ไหน เออตัวใช้ได้เว้ย นี่นะครับผลงานของเราวันนี้นะฮะ เมื่อเช้าไปวัดพลอยมาก็ไม่เจอตัวนะครับเมื่อคืนมันน็อกนะฮะแต่ว่าผมไปเช้านะครับผม เลยกลับมาเก็บแถวบ้านกินนะฮะได้สักมื้อหนึ่ง ไปแล้วไม่เจอปลานี่ก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้ได้ไปสนุกสนานครับผม <laughs> โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับคนสองเลสวัสดีครับ ขอให้ได้ไปฮะได้ไม่ได้ไม่ใช่เรื่องใหญ่